ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือรุ่นพี่นะครับ วันนี้ครับพบกับผมในรายการ ลูฟี่ ไลน์ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจก mod เด็กแว้นของ จี ที เอ นะครับ นะครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง แป๊บนึงครับ ผมเพิ่ง จะสร้าง channel ใหม่ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไม่ว่ากดไลค์ก็ยังดีกดแชร์ก็ยังได้ครับ เพื่อให้กำลังใจให้ผมนะครับ เด็กใหม่ครับ เด็กใหม่หัดสร้าง channel ครับ ยังไม่ถูกใจไงก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยนะครับ ผมจะได้ไปปรับแก้ใหม่ครับ เด็กใหม่ครับต้องเข้าใจนะครับ ถ้าไม่ถูกใจไงก็ อันนี้ด้วยนะครับ อ้าวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผม ไม่สบายครับคอเสียงแหบๆนิดนึง ก็ขออภัยนะครับ ครับ นี่ครับ mod เด็กแว้นครับจะเป็น mod นี้นะครับ ตัวนี้นะครับให้เรากดแตกไฟล์ออกมานะครับ นะครับกดแตกไฟล์ครับ ครับผมแตกไว้แล้วฉันครับ ครับมันจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้ครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปข้างนึงคลิกไปอีกข้างนึงจะเป็นสองตัวนี้ครับ ให้เรากดคัดหรือกดตัดก็ได้ครับ ผมจะขอคัดแล้วกันมาที่ เอส ดี card Android Data แล้วก็มาคอมไหน Rockstar Game แล้วก็เข้ามาในนี้ใช่ไหมครับ ให้วางไปเลยครับ มันมีชื่อไฟล์อยู่นี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดชั้นทับนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแบบ แก๊งเด็กแว้นแบบเยอะๆนะครับ ผมจะทำให้ดูใครอยากได้เยอะเท่าไหร่ก็ไปทำเอาเองนะครับ ผมแค่จะบอกเฉยๆนะครับ ให้กดคัดลอกอย่างนี้ มานี้แล้วกดหน้านี้ครับ เหมือนเดิมครับเข้ามาที่ Android Data แล้วก็ คอม Rockstar จี ที เอ ครับ แล้วก็มันก็เข้ามาเรากดวาง ใช่ไหมครับ แล้วเราเขียนทับไม่ใช่ครับขอโทษครับขออภัยขออภัยครับ ให้เรากดนำมาใช้ทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ครับ อย่างนี้ครับใครอยากได้เยอะก็ทำไปแบบนี้ครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์เปลี่ยนชื่อไฟล์ไปครับ แล้วมันก็เข้าไปในเกมมันก็จะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษอะไรเยอะๆครับ ให้เราคลิกๆมันก็มีเด็กแว้น นะครับนี่จะเป็นกากบาท นะครับ ถ้าไม่ถูกใจไงก็ คอมเมนต์บอกนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดแชร์ให้ผมกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ